สวัสดีครับผม นายบัญชาคำศรีครับเป็นครู ผู้ช่วยโรงเรียนบ้านจำนันสายเจริญครับ วันนี้ผมจะมาสรุปผลการจัดการเรียนรู้ครับ ในรายวิชาบูรณาการ PBL นะครับของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะครับสำหรับใน Quarter นี้นะครับเราเรียนรู้ในชื่อหน่วยที่มีชื่อว่า นักซ่อมนักสร้างครับซึ่ง หน่วยนี้นะครับเราได้ ทำการจัดการเรียนการสอนมาครบจน สัปดาห์สุดท้ายครับก็จะเป็นการนำเสนอนะครับผลการจัดการเรียนรู้ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เราเรียนอะไรกันบ้างครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ครับในเรื่องแรกที่เราเรียนนะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ การเรียนรู้เกี่ยวกับ กลไกการทำงานของเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับในรูปแบบต่างๆทั้งพัดลมไมโครเวฟหรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าที่อยู่ในบ้านเรือนของเรานะครับ ให้นักเรียนนะครับรู้จักสังเกตนะครับว่า สิ่งนี้น่ะมันพังแล้ว มันจะสามารถนำกลับมาซ่อมและนำกลับมาใช้ได้เหมือนเดิมหรือไม่กิจกรรมนี้เป็นการเรียนรู้จากการสังเกตแล้วก็ทำให้นักเรียนรู้จักการประหยัดนะครับการประหยัดสิ่งไหนที่พอซ่อมได้ก็สามารถที่จะนำไปซ่อมและนำกลับมาใช้ใหม่ได้
การเรียนรู้เครื่องใช้ไฟฟ้าเบื้องต้นค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงกัญญาสายจันทึกค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงนภาพรแก้วสว่าง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ วันนี้พวกเราทั้งสองคนจะมาสรุปกิจกรรมที่ผ่านมาค่ะ
เรื่องการเรียนรู้เครื่องใช้ไฟฟ้าเบื้องต้น หนูได้ยกตัวอย่างพัดลมมาค่ะ แต่ความสำคัญของเครื่องใช้ไฟฟ้าเบื้องต้น คือว่าถ้าเราได้รู้ว่าเครื่องใช้ไฟฟ้า
ทำงานยังไงหรือด้านในมีอะไรบ้าง เราก็สามารถซ่อมพัดลมได้ค่ะ
ที่มาของเครื่องใช้ไฟฟ้าเบื้องต้นคือ คุณครูอยากให้เราได้รู้ได้เรียนรู้ แล้วได้เห็นว่าเครื่องใช้ไฟฟ้า มันมีอะไรบ้าง มันทำงานอะไรอย่างไรก็เลยเป็นที่มาค่ะ
ได้ความรู้อะไรบ้าง พวกเราได้ความรู้หลายอย่างเลยค่ะ เช่น ได้รู้ว่าของที่พังก็สามารถกลับมาซ่อมได ค่ะ พวกเราทั้งสองคนขอลาไปก่อน ขอบคุณ
ครับกิจกรรมต่อไปครับเป็นการ สร้างชิ้นงานหรือว่าผลงานจากเศษวัสดุหรือเศษไม้ที่อยู่ในชุมชนหรือในท้องถิ่นนะครับ ที่นักเรียนเขาอาศัยอยู่นะครับ ให้นำมาสร้างเป็นเฟอร์นิเจอร์หรือว่า ข้าวของเครื่องใช้เล็กๆน้อยๆนะครับทำให้เขาสามารถที่จะมองเห็นท้องถิ่นเขาได้กว้างขึ้น สามารถที่จะเห็นประโยชน์ของสิ่งของที่อยู่ในท้องถิ่นว่าสามารถที่จะนำมา กลับมาสร้างประโยชน์ และก็ทำให้มันเกิดเป็นชิ้นงานซึ่ง มันมีคุณค่าทางจิตใจกับเขาครับ
เด็กชายวชิรวิทย์ภูวิไลครับ
เด็กชาย
สวัสดีครับ เด็กชายทัศพรศรีเมฆครับ เป็นมาคือนำของเหลือใช้
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่อง
มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันเป็นของ
สิ่งประดิษฐ์ จากเศษไม้ครับ
ต่างๆ เพื่อนำมาใช้ในชีวิตประจำวัน ความสำคัญคือสิ่งเหล่านั้นต้องใช้ได้และมีคุณภาพ
ครับสำหรับกิจกรรมต่อไปนะครับ เป็นกิจกรรมการ ประดิษฐ์ไม้กวาดจากทางมะพร้าว ซึ่ง สิ่งนี้มันก็เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นอยู่แล้วครับ ที่ ในชุมชนแถวนี้เขาก็ มีคนที่ประดิษฐ์ไม้กวาดจากทางมะพร้าวอยู่เหมือนกันนะครับ ก็เลยหยิบตรงนี้ขึ้นมาเพื่อให้นักเรียนเนี่ยมองเห็นถึง คุณค่าของภูมิปัญญานะครับ ท้องถิ่น ที่มีอยู่แล้วในสังคมเราเนี่ยแต่หลายครั้งคนเราก็มองข้ามตรงนี้ไปนะครับ ให้นักเรียนได้มาฝึกทำแล้วเขาก็ได้ชิ้นงานของเขาไป อวดพ่ออวดแม่นะครับ อวดครอบครัวเขาที่บ้านด้วยครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนองานไม้กวาดทางมะพร้าวค่ะ โรงเรียนของเรามีเด็กนักเรียนที่ต้องทำเวรความสะอาดกวาดถนนตอนเช้า และไม้กวาดทางมะพร้าวของโรงเรียนเราไม่เพียงพอ ครูจึงคิดไอเดียกิจกรรมทำไม้กวาดทางมะพร้าวให้โรงเรียนค่ะ
อุปกรณ์และวัสดุค่ะ อุปกรณ์มี ลวด คีมตัดลวด ค้อน เลื่อย ไฟแช็ก ตะปู วัสดุก้านมะพร้าวแห้ง ไม้ไผ่ เชือก ก้านมะพร้าวแห้งมาจากใบมะพร้าวแห้งที่หล่นลงมาใต้ต้น วิธีการทำ 1. ตัดไม้ไผ่มาทำเป็นก้าน 110 เซนติเมตร 2. จับก้านมะพร้าวเป็นช่อๆ 3. มัดให้ติดกับก้านโดยเชือก 4. ตอกตะปูและเก็บงาน 5. มัดอีกทีโดยลวด
กวาดถนนดีกว่า อุ๊ย น้ำไม่เป็นไรมั้ง กวาดไปเลย
บอกว่าอย่ากวาดอย่ากวาดมันเปียกมันสิฮ้าง การเก็บรักษาไม้กวาด ห้ามให้ไม้กวาดมีความชื้น แต่ถ้ามีความชื้นให้นำไปผึ่งแดด
ได้ เราจะเอาไปตากแดด
คนเคยท่าเขาลงมนต์เทพีคนเคยท่าเขาลงมนต์เทพีคือเดือนไงเดือนนี้ฟังสาละไอส่งมาเหมือนกับว่าโดนหน้าจะงังยังมาเป็นลงบ่งน้ำสออายสาวไล่บ้านก็คือกันนอพีสาวไล่บ้านก็คือกันนอพีสองคนสองปียังสออายพอดังหรือฮัก
ครับนอกจากเราจะทำงานประดิษฐ์แล้วนะครับ ก็ยังมีอีกหลายกิจกรรมนะครับที่ อาจจะไม่ได้ลงมือทำแต่เป็นการทำในกระดาษหรือว่าทำใน paper นะครับ ได้ฝึกทักษะการออกแบบแล้วก็การวางแผน ในหัวของนักเรียนครับ เช่น การซ่อมท่อน้ำ การต่อท่อน้ำ การนำท่อ PVC หรือว่า สิ่งของท่อที่เป็นท่อ PVC เนี่ยครับมา ทำเป็นสิ่งของ มาเป็นของใช้หรือว่ามาเป็น ไอ้พวกราวตากผ้าหรือว่าออกแบบสิ่งของจากท่อ PVC นะครับ ครับนอกจากในเรื่องของการประดิษฐ์นะครับที่ใช้ทักษะของช่างแล้วนะครับ ในหน่วยนี้นะครับยังเชื่อมโยงไปถึงปรัชญาหนึ่งนะครับของชาวญี่ปุ่นนะครับชื่อว่าปรัชญาคิซึงิครับปรัชญานี้ นำเรื่องของการซ่อมแซมวัตถุสิ่งของนะครับมาใช้ในการซ่อมแซมจิตใจหรือว่าการใช้ชีวิตของคนเรานะครับซึ่งบางครั้งนี่เราก็อาจจะมีเรื่องที่หนักใจหรือว่าผิดพลาดผิดพลั้งไปพลาดพลั้งไปนะครับเราก็ได้ สอนปรัชญาตรงนี้ให้กับนักเรียนนะครับได้นำไปปรับใช้ในชีวิตนักเรียนก็จะได้ฝึกการคิดแล้วก็ฝึกการวิเคราะห์ตัวเองไปในตัวนะครับ
นี่ค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนองานเรื่องเกี่ยวกับปัญญาคินซึงิค่ะ ปรัชญาคินซึงิมีความหมายแตกต่างกันคือการเยียวยาจิตใจค่ะ
ตรงนี้มันแดดแดดเดี๋ยวเราจะพาไปอาบตรงร่ม
มาค่ะ พวกเราจะพามาเข้าเรื่องกันเลย โดย
ปรัชญาเกิดจากชาวญี่ปุ่นที่ทำถ้วยชามเสียหาย และด้วยความรักของชาวญี่ปุ่น ชีวิตก็เช่นกัน โดยคนเราล้วนต้องหลีกหนีความเจ็บปวดที่ต้องเจอกันทั้งนั้น
กันว่าถ้วยที่แตกบิ่นนั้นไม่ควรทิ้งแต่ควรที่จะเอามาซ่อมแซมกันให้ถ้วย ออกมาใช้ได้อีกครั้ง
คนต้องมีวิธีในการหลีกเลี่ยงปัญหานั้นอยู่แล้ว ปรัชญาคินสึงิก็เช่นกัน อีกวิธีหนึ่งในการช่วยเยียวยาจิตใจอีกแบบหนึ่ง คุณครูเล็งเห็นปมในตอนเด็ก หรือบาดแผลในตอนเด็กที่ทำให้เราไม่ลืมมัน
ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสรุป ผลการเรียนรู้ในรายวิชา PBL ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในหน่วยนักซ่อมนักสร้างนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมมาถึงช่วงสุดท้ายนะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับอาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ